คนวันนี้เราก็จะพามาดูสวนผักของเรานะคะ โอ้ เมื่อกี้เกิดเหตุ ตาเราล้มนะคะทุกคน เลยต้องไปช่วยตานะคะหนู วันนี้เราลืมบอกนะคะว่า อะไรอะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เพราะว่า เราก็จะมารีวิวสวนนะคะนี่ เราจะมารีวิวแบบสวนเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยนี่เรามีสวนใหญ่นะคะแต่อยู่ในนี้เดี๋ยวไปดูก่อน เราจะให้ถ่ายแป๊บเดียวนะคะ นี่ค่ะทุกคน แต่ทุกคนอยากให้เรารีวิวสวนก็ เราขอ คลิปนี้อ่ะกดไลค์แค่2ไลค์ก็ได้ค่ะแค่2คนก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะว่า เราก็รู้นะคะเพราะว่าคืออะไรอ่ะ เราก็รู้นะว่าไม่มีใครอยากดูช่องเราหรอกอะไรแบบนี้แค่2คนก็ได้แล้วคนที่กดไลค์เราจะพาให้คนที่เราจะ ทำคลิปเพื่อคนที่กดไลค์ให้เรานะคะ คนที่ไม่กดไลค์ก็ดูได้นะคะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเราจะไปดูกันเลยค่ะส่วนเล็กๆน้อยๆของเรานะคะมันไม่ใช่สวนนะคะมันจะเป็นไร่แบบไร่ผักนะคะไม่ใช่ไร่แบบเยอะไม่ไร่ ใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะแต่นี่สวนนะคะเมื่อก่อน ไร่ใหญ่โตนะคะอันนั้นน่ะ เป็นคือไร่ไม่ใช่ไร่เรานะคะเป็น ไปค่ะทุกคน แรกๆเราก็เจอเลยก่อนเลยนะคะ คือว่านหางจระเข้ มันไม่ใช่ผักนะคะ เขาปลูกเอาไว้ทำครีมแล้วก็เอาไว้ทาหน้านะคะลดสิว โอ้ยเสียชิดกล้องก่อนแรกๆเอานี้ไปแล้วนะคะว่านหางจระเข้ ต่อไปต้นเล็กๆน้อยๆอุ้ย oh no โอเค เล็กๆน้อยๆเล็กมากเลยค่ะ ต้นนี้ทุกคน ต้นอะไรเนี่ย <coughs> ต้นนี้นะคะ คน มันจะเป็นแบบต้นแบบเนี้ย ต้นแบบคืออะไรนะ ต้นอะไรนะต้น ผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็ ต้นเนี้ยเดี๋ยวเอาดินออกก่อน เนี่ยต้นเนี้ยทุกคน คือต้นอะไรนะผักบุ้งต้นผักบุ้งนะคะ คืออันนี้นะคะคือส่วนเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ต้น มะละกอ นี่ มีอยู่กี่ต้นวะ มีประมาณ3ต้น3ต้นคือต้นนี้แล้วก็ต้นนี้1แล้วก็ต้นนี้2ต้นนี้3แล้วก็มี แรกๆมันจะมีพวก ทุกคนเราเหลืออะไรนะเนี่ยต้นนี้ กะเพรา ต้นเล็กๆมีแค่กี่ต้นวะ ที่จริงมันมีหลายต้นมากแล้วต้นนี้ก็หลายต้นแล้วมันจะมีผักชี ธรรมดากับผักชีใบเลื่อยผักชีญี่ปุ่นผักชี อะไรจีนก็มีทุกอย่างเลยนะคะแต่ตอนนี้มันตายแล้วนะคะ ตายเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแค่ต้นนี้เราเห็นต้นนั้นอะ ต้นนั้น
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไร มันตายไปแล้วอ่ะทุกคน นี่ มันไม่ใช่กะเพราพี่ไม่ใช่กะเพรา มันเป็นอะไรอ่ะ มันคือเนี่ยทุกคน อะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ ทุกคนเราไม่รู้อ่ะเราจำไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเป็นต้นเนี้ยมันมาขึ้นตรงนี้เฉยเลยมันไม่ใช่หญ้าไม่ใช่อะไรเลย ทุกคนเราเอามาดม มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่กะเพรามันคืออะไรนะ มันคืออะไรอ่ะทักอย่างเราถอดอันนี้ออก มันคือต้นอะไรวะ ต้นที่มันไม่ใช่กะเพราอ่ะทุกคนทุกคนเราลืมบอกทุกคนเราลืมบอก มันมี2ต้นนี่ ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ดิไม่ใช่อันนั้นกะเพรา แต่อันเนี้ยเราอยากรู้ว่านี่คือต้นอะไร มันไม่ใช่กะเพราอ่ะทุกคนมันคืออะไรมันคล้ายกันนั่นแหละ เนี่ยคืออันเนี้ย ส่วนเต็มเลยนะคะ หนึ่ง ทุกคนเรารู้แล้วค่ะว่ามันคืออะไร มันคือต้นยี่หร่านะคะมันไม่ใช่กะเพรา นี่ต้นนี้คือต้นยี่หร่านะคะ นี่ แล้วก็ต้นพริกนู่นต้นพริกอยู่นู่น เห็นปะ ต้นพริกนะคะต้นพริกมันยังไม่ใหญ่ จริงมันมีหลายต้นมากต้นนู้นด้วย ต้นกะเพรา แล้วก็มีต้น อะไรอีกนะนี่ไง ต้นดอกแคนะคะ นี่ ต้นดอกแค แล้วก็ต้นอะไรอีกนะ นี่ ต้นอะไรอะต้นตะไคร้ ตะไคร้นะคะ โอ้ย นี่อันนี้คือสวนเล็กๆของเรา นี่นะคะสวนเล็กๆของเราค่ะ แล้ว ถ้าเราบอกนะคะในคลิปนี้ถึงเรามีเปลี่ยนใจแล้ว ถ้าคลิปนี้ มีคนกดไลค์ให้2ไลค์ เราก็ จะมาอะไรอ่ะ เราเปลี่ยนใจแล้วนะเราจะมารีวิวต้นไม้ที่เป็นต้นด่างนะคะแล้วก็ในสวนนะคะ ตามนี้นะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พวกเรานะคะแล้วก็ทืบไลค์ให้เยอะๆนะคะแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย รักทุกคนนะรักคนดูด้วยนะคะบ๊ายบาย